สองความคิดเห็นนะครับผม ต้องขอแสดงความเสียใจนะครับผมกับผู้เสียชีวิตนะครับผมเราจะไม่พูดถึง ใครก็ตามนะครับผมที่ทำเหตุการณ์นี้ให้เกิดขึ้นนะครับเราจะไม่ให้แสงมันขาดนะครับ เรามาอ่านความคิดเห็นของชาวจีนนะครับผมที่หลายๆความคิดเห็นทำให้เรารู้สึกเศร้าใจนะครับผม ผู้ใช้เว็บป๋อ ชื่อ โหซาเหยกวง เปิ้ลจุดเทพแสงจันโฮซานะครับผมบล็อกเกอร์สายทหารซึ่งมีผู้ติดตาม สามจุดสอง ล้านคนนะครับผมระบุว่า ก็แน่นอนนะฮะ เขาก็ มีความเป็นไปได้สูงที่ป่วยทางจิตเขาจะไม่เข้าคุกแน่นอนบอกได้แค่ว่าโชคร้าย ประเทศไทยไม่ปลอดภัยมากแค่ไปเที่ยวก็เสียชีวิตไปเอาปืนมาจากไหนเพื่อทำลายความสัมพันธ์ไทยจีนอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเหรอ ตอนนี้ฉันไม่กล้าไปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยซ้ำมันไม่ปลอดภัยเลย อีกคนนึงก็บอกนะครับผมว่าเกิดการก่อการร้ายในประเทศไทยชาวจีนคนหนึ่งถูกสังหารและอีกคนได้รับบาดเจ็บหลังจากที่ตำรวจจับคนร้ายได้เขาก็ปลอบใจไม่เป็นไรเขาปลอดภัยแล้ว คนร้ายสวมชุด อันนี้เราก็ยังไม่พูดถึงนะครับผม ครอบครัวของพวกเขาเดินทางไปต่างประเทศอย่างมีความสุข แต่สมาชิกในครอบครัวกลับถูกยิงเสียชีวิตช่างเป็นน่าเรื่องน่าเศร้าใจ บางประเทศไม่ได้ปลอดภัยดังนั้นอย่าหลงกลโปรโมชั่นท่องเที่ยวต่างๆที่เป็นเรื่องจริง ที่สถานที่ท่องเที่ยวในประเทศหนาแน่นดังนั้นถ้าเดินทางไปต่างประเทศขอให้เลือกประเทศที่ปลอดภัยเป็นหลัก ในจีนรถติดก็จริงแต่คุณไม่โดนยิงนะไปเที่ยวประเทศที่พัฒนาแล้วสิเที่ยวในประเทศเสียเงินไปเที่ยวประเทศที่เสียชีวิต มีเหตุการณ์กราดยิงในไทยช่วงบ่ายชาวจีนเสียชีวิตในที่เกิดเหตุและชาวพม่าหนึ่งราย เสียชีวิตหลังจากนำส่งโรงพยาบาลเมื่อปลายเดือนสิงหาคมปีที่แล้วฉันนั่งกินไอศกรีม ใกล้สถานที่ที่มีการยิงกันในพารากอนฉันไม่เคยคิดเลยว่าเรื่องเลวร้ายอย่างนี้เกิดขึ้นในเขตกลางเมือง โปรดใส่ใจความปลอดภัยของคุณเมื่อเดินทางประเทศไทยในอนาคต ปีที่แล้วมีเหตุการณ์ยิงกันรุนแรงในประเทศไทยบอกตรงๆว่าประเทศไทยนั้นไม่ได้ห้ามสื่อลามกการพนันยาเสพติดปืนและการเมืองก็ยังไม่มั่นคงคุณต้องพิจารณาอย่างถี่ถ้วนถ้าจะเดินทางไป นี่คือสิ่งที่คนจีนมองเรานะครับผมซึ่งมันเป็นเรื่องจริงเรา อย่าพูดว่ามันไม่จริงฮะเราแม่งรูปหน้าปากจมูกชิบหายเลย จะมีคอมเมนต์อื่นนะครับผมพูดตามตรงเดินทางไปเที่ยวประเทศไทยสร้างความรู้สึกที่ดีทีเดียวแต่ตอนนี้เรื่องใหญ่อย่างเดียวอย่างใหญ่โตอย่างเดียวคือยิงเกิดขึ้นและไม่รับประกันความปลอดภัยของตัวเอง ฉันไม่กล้าไปที่นั่นอีกเราควรไปที่ปลอดภัยในการท่องเที่ยว ฉันจะไม่ไปประเทศไทยอีกแล้วบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าไปประเทศไทยถูกกล่อม ฉันถูกกล่อมไม่ให้ไปประเทศไทยสำเร็จแล้วมันน่ากลัวเกินไปอย่าไปเมืองไทยเพื่อความสนุกสนานชีวิตของคุณจะอยู่ในความเสี่ยงทุกนาทีจริงๆนะอย่าไปประเทศไทยเลยเมืองไทยวุ่นวายไปหมดสภาพแวดล้อมในปัจจุบันไม่ดีและอัตราการเกิดอาชญากรรมสูงขึ้นเพื่อความปลอดภัยของตัวเองอย่าไปเมืองไทย คือหลายๆความคิดเห็นนะครับผมมันกลายเป็นเหมือนกับ ความเชื่อมั่นในประเทศของเราอ่ะมันลดลงนะครับซึ่ง ผมก็อยากจะพูดนะครับว่า เรา เราไม่สามารถทำอะไรได้จริง ถ้าเราจะเป็นอย่างนี้ต่อไปนะครับผมเหตุการณ์แบบนี้ก็จะเกิดขึ้นอีกเรื่อยๆนะครับ เราต้องดูแหละครับผมสุดท้ายแล้วนะครับผม ท่านผบทบผบตรนะครับผมที่มองว่าเกรียนคีย์บอร์ดนะครับผมได้แต่พูดนะครับผม ถ้าเป็นตัวท่านเองเนี่ยท่านมีอำนาจในการจัดการนะครับผม ท่านควรจัดการ ไม่ใช่บอกว่าเกรียนคีย์บอร์ดได้แต่พูดนะครับผม มันไม่มีหรอกเกรียนคีย์บอร์ดที่เอาแต่พูดนะครับผมมันมีแต่คนที่อยากจะทำให้ประเทศมันดีขึ้นทั้งนั้นแหละครับ ตัวท่านเองอ่ะคิดจะทำให้ประเทศดีขึ้นไหมครับ ท่านช่วยตอบสังคมหน่อยเถอะครับ ท่านกล้าจะเปลี่ยนมาหรือเปล่าล่ะครับผม สุดท้ายนี้ต้องขอแสดงความเสียใจนะครับผมกับนักท่องเที่ยวจีนกับ ชาวพม่านะครับผมชาวเมียนมาของ ที่โดนนะครับผมลูกกระสุนไปนะครับผม ก็ขอไว้อาลัยนะครับผมไว้สักหนึ่งนาทีนะครับผม ขอให้ทุกท่านนะครับผม มีเวลาหลับตาสักหนึ่งนาทีนะครับ ขอให้เหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยเป็นเหตุการณ์ครั้งสุดท้ายเถอะนะครับผมถึงแม้เนี่ย มันจะไม่ใช่เหตุการณ์ครั้งสุดท้ายจริงๆก็ตาม ไว้เจอกันใหม่ Ananmoney สวัสดีครับ